ศาสนพิธี เรื่อง พิธีบรรพชาอุปสมบท
การบรรพชาอุปสมบทหมายถึงการบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เพื่อให้มีศาสนทายาทของพระพุทธเจ้าทำนุบำรุงและเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไป เราไปติดตามชมพร้อมกันนะคะ
สัพพะทุกขะนิสรณะ นิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ อิมังกาสาวังคเหตวา ปัปพาเชธมังพันเต ข้าแต่พระอุปัชฌาย์ผู้เจริญ ขอท่านจงรับเอาผ้ากาสาวะ แล้วบวชให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด เพื่อข้าพเจ้าจะได้ประพฤติปฏิบัติ กำจัดทุกข์ทั้งปวงให้สิ้นไป และกระทำพระนิพพานให้แจ้ง
น้ำตาแม่ หลั่งจากใจแม่ริน เพียงแม่ได้ยินคำกล่าวอำลา ดวงใจ ของแม่จะบรรพชา ติดตามพระสัมมาไปสู่นิพพาน ปล่อยผมหลุดร่วงใจแม่นั้นหายห่วง หัวใจช่วงโชติเรื่องโรดบุญญา แม่ขอ อนุโมทนา ขอให้ลูกติดตาม พระสัมมา จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง อย่าห่วงโหยหา อะไรแม่เลย แม่เคยเฝ้าฝันวันบวชแก้วตา ตั้งแต่ นานมา เมื่อคราลูกแก้วเกิดจากอุทน ลูกมีบุญเก่า จึงเดินทางไปก่อน จงฟังคำสอนพระอุปัชฌาย์ ให้ลูกเป็น อายุพระศาสนา เป็นเนื้อนาบุญ แก่มนุษย์เทวา ขอให้ลูกติดตาม พระสัมมา จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง